สวัสดีครับ นักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญนั้นฟัง คำถามนะครับของคนหลายคนนะฮะ ถามว่า เป็นชาวสโตอิกเนี่ยจะรวยไหม ผมจะตอบเลยว่า รวยครับ แล้วก็ ช่วยคุณนั้นมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยซ้ำไปครับ คือจะว่าแล้วนะถ้าเรา รื้อฟื้นหรือว่าค้นต้นต่อนะครับที่มาของ ปรัชญาสโตอิกนั้นมันเป็นปรัชญาสำหรับ ชนชั้นเขาเรียกว่านะ elite ใช่ไหม elite คือว่าเป็นคนที่ มีอันจะกินฮะพูดง่ายๆ เป็นชนชั้นปกครองครับเป็นชนชั้นที่มีอันจะกิน เขาจะชอบเรื่องนี้กัน แล้วก็มีการเรียกว่าเป็น องค์ความรู้ที่ส่งต่อกันใน ชนชั้นกลุ่มนี้ฮะต้องบอกอย่างนี้นะนี่เป็นสิ่งที่อดีตเพราะว่า ถ้าคุณลอง ค้นให้ดีเนี่ย นักปราชญ์ต้นแบบสโตอิกนั้นน่ะ ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นท่าน ซีโนก็ตามซีโนเนี่ยเป็น พ่อค้า แน่นอนครับในอดีตพ่อค้ามั่งคั่งมากเดินเรือ ขนสินค้าจากฝั่งหนึ่ง ที่เรียกว่ารับต้นทุนราคาถูกครับ แล้วก็ไปขายอีกฝั่งหนึ่งที่รับซื้อราคาแพงครับเนี่ยนี่คือ ท่านซีโนซึ่งร่ำรวยอย่างมากแล้วก็ ท่านไปเจอจุดเปลี่ยนคือว่า เรือล่มครับ พอเรือล่มแล้วก็ รอดคนเดียวครับตะเกียกตะกายนะ รอดตาย จากเรือล่มขึ้นฝั่งที่กรีกครับ ด้วยความที่เขาเป็นชนชั้นพ่อค้าก็รู้หนังสือครับก็อ่านหนังสือไปศึกษาคือด้วยความที่ ช่วงเวลาที่เขารอดตายจาก คือเขาสิ้นเนื้อประดาตัวพูดง่ายๆนะคือเรือล่มนะ พาตัวเองขึ้นฝั่งได้คนเดียวแล้วสิ้นเนื้อประดาตัว ผู้คนฮะไม่ว่ายุคสมัยไหนนะ ต่างไม่ชอบพ่อค้าครับเพราะว่า ตีความว่าพ่อค้านั้นเป็นพวกขูดรีดฮะ เป็นพวกที่เห็นแก่ตัวครับแน่นอนซีโนเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่เขา สิ้นเนื้อประดาตัวเนี่ยผู้คนก็รังเกียจเดียดฉันฮะแต่ว่าด้วยความที่เขาก็อยากจะ กู้ศักดิ์ศรีกลับคืนมาครับก็เลยไป จุดเปลี่ยนคือไปเจอหนังสือครับเกี่ยวกับ ปรัชญาครับแล้วก็ศึกษาแล้วพบว่าโอ้โหนี่แหละ นักปรัชญากรีกในยุคนั้น สอนให้เขาเห็นคุณค่าตัวเองครับ นั่นแหละ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยทำให้ซีโนนั้นได้ แนวคิดในการ สร้าง ชุดความคิด mindset Stoic ขึ้นมาครับจากนั้นน่ะคนที่เรียนศึกษาก็ มักจะเรียกว่าอะไรครับมันเป็นองค์ความรู้ที่ไปโดนใจชนชั้นสูงครับชนชั้นปกครองครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ ท่านมาคัสออเรเลียสฮะนี่ก็ใช่เช่นกันเนาะ มีจักรพรรดิคนหนึ่งน่าจะเนโรก็ศึกษาเช่นกันแต่ว่า ด้วยความที่เขาอะเนโรเนี่ยผมจำชื่อไม่แน่ใจผมเคยทำอีกคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับ Stoic Life นะเป็นจักรพรรดิคนหนึ่งที่ เหมือนกันเหมือนกับมาคัสออเรเลียสค่ะแต่ว่าออเรเลียสเนี่ย ดีจากภายในเลยคือเป็นคนดีจากภายในแต่ว่าเนโรเนี่ยคือว่า ศึกษาสโตอิกในช่วงแรกก็ซาบซึ้งแต่ว่า เหมือนกับว่าพยายามเอาสโตอิกเป็นส่วนหนึ่งของการไต่เต้านะ แต่ถึงเวลาหนึ่งเนี่ยก็หลง ไปกับคำชมความป้อยออีโก้สูงก็ ล่มสลายไปครับ จากนั้นก็จะมีอีพิกเตตัสนี่ก็เป็นทาสใช่ไหมเป็นทาสแล้วก็ ก้าวไต่เต้าจากทาสแหละกลายเป็น ชนชั้นปกครองได้ครับจะมี อะไรคนหนึ่งนะ จำไม่ได้ละนะเซเนกาก็เช่นกันนะก็เป็นชนชั้นที่ เป็น นักปกครองครับนะเป็น นักกฎหมายนะฮะเนี่ยนะว่าสโตอิกนั้นเป็นองค์ความรู้เป็น mindset สำหรับคนที่ ควรค่าแก่ความร่ำรวยครับนี่จึงเป็นตอบคำถามว่าทำไม ถ้าคุณเป็นชาวสโตอิกอย่างแท้จริงนะ คุณจะรวยมากขึ้นครับแล้วก็ รักษาความมั่งคั่งได้ยั่งยืนแน่นอนครับ และนี่เป็น บทสรุปครับว่าทำไม ชาวสโตอิกนั้น มีโอกาสรวยได้ครับหนึ่งคือเขาน่ะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีครับใครก็ตามนะครับที่ สามารถควบคุมตัวเองได้ดีนะ เขาจะสามารถควบคุมกระเป๋าเงินของเขาได้ครับนี่เป็นสิ่งที่สอดคล้องกันนะวินัยครับ วินัยอ่ะ ถ้าคุณมีวินัยในชีวิตการใช้ชีวิตนะฮะวินัยทางการเงินก็มีเช่นกัน ถ้าคุณนะฮะ สามารถควบคุมอารมณ์ได้นะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ มั่งคั่งแน่นอนนะ สองคิดอย่างมีเหตุผลนะเช่นกันฮะก็คือว่า ถ้าคุณตัดสินใจไม่ใช้อารมณ์นะ มีเหตุผลมีหลักการนะครับโอ้โหประสิทธิภาพ คงที่แล้วก็เพิ่มขึ้นแน่นอนครับตัดสินใจเนี่ยรับรองว่านะฮะ อย่างน้อยก็รักษาความมั่งคั่งได้แล้วก็สามารถเพิ่มได้ในเวลาที่เหมาะสมนะฮะ ไม่พึ่งพาปัจจัยภายนอกครับสโตอิกนั้น จะสอนให้เราอะ ไม่พึ่งพาอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ครับ โชคหรือโอกาสนั้น เงินทองนั้น เป็นสิ่งที่ชาวสโตอิก มองว่าเป็นผลพลอยได้นะครับแต่ สโตอิกจะโฟกัสที่เขาควบคุมได้ครับ การทำกระบวนการ การคิดแบบเหตุผล การทำธุรกิจตัวเองครับ ถ้าเขาควบคุมตัวเองได้ ควบคุมอารมณ์ได้ ทำตามกระบวนการได้นะ เงินทองซึ่งเป็นดอกผล ของกระบวนการ จะมาเองครับเนี่ย ถ้าคุณไม่ไล่ล่าหาเงินนะครับ แต่คุณสร้างสิ่งที่จะ ก่อให้เกิดเงินนะครับ โอ้โห ความร่ำรวยนั้นมาแน่นอนฮะ สุดท้ายสำคัญคือ โฟกัสที่ความเป็นเลิศครับหัวข้อนี้ฮะ ถ้าคุณเก่งพอนะ เงิน ก็จะมากพอครับ ถ้าคุณเก่งพอ รายได้ก็จะมากพอครับ ดังนั้นเนี่ย ความเก่งครับ ที่ไหนมีความเชี่ยวชาญครับ ที่นั่นจะมี ผลตอบแทนสูงเสมอครับ เพราะว่าความเชี่ยวชาญนั้นได้รับค่าจ้างสูงเสมอ เช่นกันครับ ถ้าคุณมาเทรดครับ นักเทรดนั้นโอ้ ขอแค่เชี่ยวชาญเถอะ เงินจะลอยเข้ามาทางหน้าต่างครับ นี่เป็นคำเปรียบเปรยของฝรั่งนะ คือถ้าคุณเก่งจริงฮะ เงินจะลอยมาคุณทางหน้าต่างเอง คือหมายความว่าเงินอะดึงดูดมาได้ครับ นี่ครับ นี่เป็นบอกว่าทำไมครับ การเป็นชาวสโตอิกนั้น มันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของความพอเพียงนะครับ ไม่ใช่เรื่องของการกัดก้อนเกลือกินนะ เพราะว่าอะไรครับ สโตอิกนั้น สอนให้เราพัฒนาอัปเกรดตัวเองให้เป็นเวอร์ชันดีสุดครับ เมื่อคุณมีเวอร์ชันดีสุดได้นะครับ โอ้โห เงินทอง ความไว้ใจ value ตามมาแน่นอนครับนี่ฮะ ดังนั้นผมจึงบอกว่านะ คุณจะไม่เสียใจครับ ที่คุณได้มาศึกษาสโตอิกนะครับ เพราะว่า มันดีจริงๆครับ อย่างน้อยเนี่ยคืออะไรครับทำให้เรานั้นใจเย็นลงครับ ทำให้เรานั้นอยู่กับสิ่งที่คุณควบคุมได้ครับ ก็แนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะมีหนังสือเกี่ยวกับ อีบุ๊กแล้วกันนะ เกี่ยวกับสโตอิกให้คุณอ่านได้อย่างต่อเนื่องนะ เล่มแรกที่ผมเปิดศักราชคือสโตอิกศาสตร์สำหรับนักเทรดนะครับ ตอนเนี้ย วันนี้ครับวันสุดท้ายนะครับ ที่จะ ลดราคา 20% จากปกนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะที่ แอปไม่มาเก็ตนะครับ มีลิงก์ใต้คลิปนะครับ สามารถซื้อได้เนาะเดี๋ยวจะมีประเด็นพวกนี้ให้คุณอ่านอีกเยอะเพราะว่าผมจะเอาแนวคิดสโตอิกนั้นมาใช้ในการแก้ปัญหา ในชีวิตคุณฮะในชีวิตเราเนี่ยฮะว่าเราเจออะไรบ้าง ปัญหาพวกนี้ หรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่ปรัชญาสโตอิกสามารถเข้ามา เป็นเหมือนกับตัวช่วยให้คุณแก้แล้วก็คุณก้าวข้ามและคุณชนะมันได้ครับรับรองว่าสโตอิกนั้นมีดีครับมีดีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักว่ามีดี ผมจะเป็นหัวหอกทะลวงฟันครับบ้านเรานะ ทำให้คนรู้จักสโตอิกให้ดีมากขึ้นครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ